อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในหน่วยที่ หนึ่ง นะครับ เราจะมาเริ่มกันในหน่วยที่หนึ่ง กันเลยนะครับ ให้เรา จำนะครับในหน่วยที่หนึ่งให้ดี เพราะว่า อาจารย์มีแบบทดสอบให้เราทำด้วย นะครับ อาจารย์มีแบบทดสอบให้เราทำด้วยในหน่วยที่หนึ่ง นะครับ มีอะไรทักมาหาอาจารย์ได้นะครับ ที่ ไลน์ ก็ได้หรือว่า เบอร์โทรก็ได้ นะครับ อ่า นี่คือกำหนดการเรียนนะครับ อาจารย์ก็ได้แจ้งพวกเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนนะครับ อาจารย์ก็แจ้งเหมือนกันแจ้งไปแล้วเนาะ อ่ะ มาหน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือพื้นฐานของคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ นะครับ ก็เป็น พื้นฐานทั่วไปนะครับ พื้นฐานโดยทั่วไป นั่นเองนะครับว่า คอมพิวเตอร์คืออะไรประมาณนี้นะครับ ให้เรารู้พื้นฐานสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าหน่วยจริงกัน นะครับ อ่า หนึ่งเลยนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น เอ่อ ความหมายของคอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ ความหมายของคอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องจักรกลที่สามารถประมวลผลข้อมูลโดยอัตโนมัติตามโปรแกรม นะครับ ของมนุษย์ที่มนุษย์ได้ป้อนคำสั่งลงไป แสดงว่า คอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์ก็เหมือนสมอง เหมือนสมองที่รับความคิดนะครับ มาจาก จุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาประมวลผล แล้วก็มาแสดงผลนั่นเอง นะครับ นี่ก็คือสารสนเทศ นะครับ ซึ่งออกแบ่งออกเป็นอยู่สองลักษณะ อ่ะจำนะ ออกเป็นสองลักษณะ นะครับ ก็คือความหมายตามลักษณะทางกายภาพ นะครับ มีทางกายภาพแล้วก็มีทาง ตามพจนานุกรม จำอันนี้ให้ดีนะครับว่าในแบบทดสอบครั้งที่หนึ่งนี้ มันจะมีไหมนะนะครับ ในสองลักษณะนี้ ก็คือลักษณะแรกก็คือทางกายภาพ ลักษณะที่สองก็คือตามพจนานุกรม นะครับ อ่า เรามาดูทางกายภาพก่อน นะครับ ทางกายภาพเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สามารถอ่านแล้วก็บันทึกข้อมูล นะครับ โดย ต้องอาศัยหน่วยความจำ นะครับ เป็นชุดคำสั่งไว้ในควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ แสดงว่าคอมพิวเตอร์ของเรานี้ ทำงานเป็นชุด ทำงานเป็น ชุดคำสั่งถึงออกจากมาประมวลผล นะครับ นี่คือความหมายของทางกายภาพ นะครับ ทางกายภาพก็คือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถอ่านและบันทึกข้อมูล โดยอาศัยหน่วยความจำ นะครับ ในการเก็บชุดคำสั่งนั่นเอง นะครับ นี่คือทางกายภาพ เนาะ ต่อมาก็คือทางพจนานุกรม นะครับ ทางพจนานุกรมก็หมายถึงเครื่องคำนวณหรือผู้คำนวณ มีหน้าที่คำนวณและเปรียบเทียบหรือประมวลผลนะครับคำสั่งที่มนุษย์จัดเตรียมไว้ในรูปแบบของโปรแกรมหรือชุดคำสั่ง แสดงว่ามันเหมือนกับการป้อนคำสั่ง เหมือนการเขียนโค้ด เขียนโค้ดคำสั่งลงไป ฝังไว้ในตัวสมองของคอมพิวเตอร์ สมองสั่งประมวลผล อ่า เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเนาะ ป้อนชุดคำสั่ง เขียนโค้ดลงไป อ่า เอ่อ เขียนโค้ด อ่ะ ตัดเกรด เขียนโค้ดตัดเกรดไป ตึ๊ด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  ไอ้โค้ดตัดเกรดนี้ก็จะไปเก็บเอาไว้ในสมอง แล้วสมองก็จะทำการประมวลผลออกมาเป็นคำสั่ง เป็นชุดคำสั่ง เป็นโปรแกรมเลยนะครับ นี่คือความหมายของพจนานุกรมนะครับ อืม ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ ประโยชน์คอมพิวเตอร์มีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะด้านการศึกษา ด้านการเงิน ธนาคาร การแพทย์ ด้านทหารอวกาศนะครับ หรือว่าศิลปะ วิศวกรรม บันเทิง แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ นี่คือประโยชน์เยอะแยะมากมายในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็ทำงานอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเห็นคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับในบริษัทของเราที่เราทำงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ การสั่งซื้อออนไลน์ อ่ะ อันนี้ก็ใช้การประโยชน์ของคอมพิวเตอร์เหมือนกัน อ่า การใช้บริการการโอนเงินพร้อมเพย์ อ่า การชำระสินค้าออนไลน์นะครับ ก็เหมือนกัน นี่คือประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ ประโยชน์ของชุดคำสั่ง ประโยชน์ของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถทำได้มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะ ประเภทของคอมพิวเตอร์เราจะแบ่งด้วยกันใหญ่ๆตามนี้เลยนะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์คือประเภทที่หนึ่งเนาะซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือว่าเทราไบต์นะครับเทราไบต์เนาะจำให้ดี แบบทดสอบ ยี่สิบ ข้อที่อาจารย์จะให้ทำนี้ มันน่าจะมีนะครับ มั้งเนาะมันน่าจะมีมั้งนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเทราไบต์นะครับ หรือว่าเอ่อ mainframe นะครับ mainframe ก็คือกิกะไบต์นั่นเองนะครับจำให้ดีเนาะแล้วก็เอ่อมินิคอมพิวเตอร์นะครับมินิคอมพิวเตอร์หรือว่าเมกะไบต์นะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ก็เอ่อ workstation เนาะ workstation นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือไมโครคอมพิวเตอร์นะครับกิกะไบต์นั่นเองนะครับเคโลไบต์เคเคโลเออเคโลไบต์นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ ห้า ประเภท นะครับ มีอยู่ ห้า ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ประเภทที่ สอง ก็คือ Mainframe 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 หรือว่าที่เราเรียกกันนะครับ ประเภทที่ สาม ก็คือมินิคอมพิวเตอร์ ประเภทที่ สี่ คือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ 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 นะครับ ซอฟต์แวร์ เนาะ ประเภทที่ ห้า ก็คือไมโคร นะครับ ไมโครคอมพิวเตอร์ นะครับ มีทั้งหมด ห้า ประเภท ต่อมาเราจะมาแยกแต่ละประเภทดูว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ แล้วก็ mainframe คืออะไรนะครับ อ่ะ เรามาดูกันซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ จำนะครับ จำให้ดี ในแบบทดสอบมีนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เหมือนเพื่อนจะเข้ามา เหมือนเพื่อนจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ขอรับเพื่อนเราสักนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมเช็คชื่อให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ
บิวแกลืมปิด
อ่ะ มาต่อในซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ มีความเร็วในการประมวลผลสูงที่สุด มีราคาแพงนะครับ มีความถูกต้องและแม่นยำในการคำนวณสูง ใช้กับงานที่ต้องการและก็วิเคราะห์ที่ซับซ้อน เช่น งานพยากรณ์อากาศ งานวิทยาศาสตร์ งานวิจัยพลังงานนิวเคลียร์ หรือว่างานทางทหาร เข้ามาอีกแล้วจ้ะ สงสัยอต้องให้รับอัตโนมัติแล้วมั้งเนี่ย อย่าลืมเช็คชื่อให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมเช็คชื่อให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ นี่คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ สามารถประมวลผลได้เร็ว แล้วก็มีความถูกต้องและแม่นยำนะครับ ในการคำนวณสูงนะครับ แล้วก็ใช้ใช้งานกับด้านพวกวิเคราะห์ใหญ่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์อากาศนะครับ หรือว่าทางวิทยาศาสตร์ วิจัยพลังงานนิวเคลียร์ แล้วก็ด้านทหาร นั่นเองนะครับ อันนี้เราเรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะ ต่อมานะครับแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์นะครับ คืออะไรก็มีสมรรถนะสูงนะครับ มีสมรรถนะสูง คำนวณได้รวดเร็วนะครับ มีผู้ใช้นะครับ พร้อมกันหลายๆคน มันเหมือนเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถที่เชื่อมกันได้เยอะๆ เชื่อม สมมุติว่าเรามีเครื่องแม่ข่าย อ่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมไปนู่นเชื่อมไปนี่ ได้ เห็นไหม ในตัวอย่างที่สองก็คือมักเชื่อมกัน มักเชื่อมกับเครื่องปลายทางได้จำนวนมาก อย่างที่อาจารย์บอกนั่นเองก็เหมือนเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องแม่อ่ะเครื่องแม่เสร็จ มีเซิร์ฟเวอร์ไปอ่ะเครื่องลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่แบบนี้ก็คือการใช้ในส่วนของแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ในการใช้งานนะครับ มันก็มีกันหลาย ๆ เครื่องเหมือนแชร์ให้หลาย ๆ เครื่องแบบนี้นะครับอ่ะต่อมามินินะครับมินิคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์ที่มีสมรรถนะปานกลางนะครับ สามารถเชื่อมกับเครื่องปลายทางได้หลายเครื่อง เหมือนกันนะครับ มีลักษณะทำงานเป็นแบบนิยม คือปัจจุบันเนี้ยไอ้มินิคอมพิวเตอร์เนี้ยส่วนใหญ่เลยเขานิยมใช้กันมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทห้างร้าน หรือว่าสถานที่เราทำงานอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะใช้ในในส่วนของมินิคอมพิวเตอร์นะครับ ในหน่วยงานเนี้ยจะใช้มาก เพราะว่ามันสะดวกนะครับ สะดวกดีนะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ก็เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กกว่ามินิคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กกว่ามินิคอมพิวเตอร์ มีประสิทธิภาพการทำงานประมวลผลจำนวนหลายคนพร้อมกันนะครับ มีโปรแกรมต่างๆที่ติดตั้งไว้กับเครื่องสำหรับผู้ใช้เข้ามาร่วมกันได้นะครับ จะมีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ที่จำกัดข้อมูลนะครับ ที่ผู้ใช้สามารถเข้ามาแบ่งปันใช้งาน อันนี้เราเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาไมโครนะครับไมโครคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับไมโครคอมพิวเตอร์จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ คนหนึ่งใช้ได้หนึ่งเครื่องนะครับ คนหนึ่งใช้ได้หนึ่งเครื่อง นิยมใช้ในร้านค้า แล้วก็สำนักงานนะครับ อาจารย์เชื่อเลยว่าที่เราทำงานในแต่ละบริษัทในแต่ละโรงงานเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคอมพิวเตอร์ในการเชื่อมโยงอยู่แล้วทุกบริษัททุกโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ จะใช้ในส่วนของไมโครคอมพิวเตอร์เนี้ยในส่วนของเล็กๆ เป็นขนาดเล็กนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ก็จะใช้ได้แค่เครื่องต่อเครื่อง หนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่อง ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งใช้ได้ ยี่สิบ คนเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา มันจะใช้งานพร้อมๆกัน ยี่สิบ คนไม่ได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อประเภทตั้งพื้นอ่านะครับ อันนี้ในส่วนของประเภทตั้งพื้น ประเภทตั้งโต๊ะ ประเภทวางตัก สมุดบันทึก หรือว่าฝ่ามือนะครับ มีทั้งหมด ห้า ประเภทนี้เนาะ ไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก สามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง เครื่อง นิยมใช้ในร้านค้าแล้วก็สำนักงาน โดยมีประเภทตั้งพื้น ตั้งโต๊ะ วางตักนะครับ สมุดบันทึก หรือว่าฝ่ามือ นั่นเองนะครับ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กแบบพกพานะครับ มีความสามารถ เอ่อ เทียบเท่ากับเครื่องส่วนบุคคลตั้งโต๊ะนะครับ มีเครื่องพิมพ์เป็นแบบในตัวเครื่องเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานนอกสถานที่นะครับ เหมาะสำหรับคนทำงานที่นอกสถานที่ในส่วนของโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้คือจะส่วนสุดท้ายแล้ว จะหมดสไลด์และอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้คอมพิวเตอร์แบบฝังตัวนะครับ คอมพิวเตอร์แบบฝังตัวก็เป็นอุปกรณ์ที่ถูกฝังไว้กับอุปกรณ์อย่างอื่น แต่ทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นไอ้พวกนาฬิกาสามารถโทรได้อะไรอย่างเงี้ย นาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตเป็นต้น นี่คือแบบคอมพิวเตอร์แบบฝังตัว ที่เราใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS นะครับ มันก็จะเป็นคอมพิวเตอร์แบบฝังตัวเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย เอ่อ นาฬิกาข้อมือนะครับ เป็นนาฬิกาของดิจิตอล ก็เป็นคอมพิวเตอร์แบบฝังตัว Android ก็เป็นคอมพิวเตอร์แบบฝังตัวนะครับ เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์แบบฝังตัว ทุกอย่างเหมือนชีวิตประจำวันเราเลยนะครับ อ่ะ อุปกรณ์หลักของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็น่าจะพอรู้เลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆ มากมาย ส่วนประกอบหลักๆก็คือกล่องเคส จอภาพนะครับ หรือว่าก็แป้นพิมพ์ เมาส์ ลำโพง อันนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ เราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ ก็จะมีหน้าจอ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ดนะครับ มีกล่องเคสนะครับ มีแป้นพิมพ์ ลำโพงนะครับ แบบนี้ อุปกรณ์หลักของเครื่องคอมพิวเตอร์ เคส เคสก็คือตัวถังหรือว่าตัวกล่องคอมพิวเตอร์ หลายคนจะเรียกว่า ซี พี ยู แต่ที่จริงแล้วมันเรียกว่าเคส อาจารย์คนหนึ่งอะที่เรียกว่า ซี พี ยู นะครับ แต่ที่จริงคือมันเรียกว่าเคส นั้นใช้สำหรับบรรจุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลักของคอมพิวเตอร์เอาไว้นะครับ ข้างในเช่น ซี พี ยู เคสคือกล่อง กล่องเก็บ มันเหมือนกล่อง กล่องเก็บความลับอะ เออ เหมือน เหมือนกล่องเก็บนะครับ ในกล่องก็จะมีพวก ซี พี ยู มีพวก อ่า เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเมมบอร์ด การ์ดจอ พัดลม ระบายความร้อน หรือว่าพวก password อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นพวกหน่วยความจำประมวลผลกลางนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ เหมือนการสั่งการต้องเข้าสมองก่อน ก็คือเข้าที่ ซี พี ยู ก่อน ไม่ว่าเราจะป้อนข้อมูลอะไรลงไปนะครับ ป้อน อ่ะ ป้อนคำว่ากอไก่ลงไป มันก็จะเก็บไปประมวลผลก่อนในสมอง ก็คือใน ซี พี ยู นะครับ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ พอมันเป็นคำเสร็จ โอเค ก็จะมาประมวลผลมาแสดงผลนะครับ ก็คือทำหน้าที่ตัดสินใจหรือคำนวณจากคำสั่งที่ได้มาอย่างที่อาจารย์บอกนั่นเองนะครับ ถือเป็นหัวใจหลักของการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์ ขาด ซี พี ยู ไม่ได้ เราขาดสมองไม่ได้ ซี พี ยู คือสมอง ขาดสมองคือเราก็ไปเลยนะครับ จอภาพ
แต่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 ผมเป็นคนไม่มีสมองผมก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะครับอาจารย์
นะครับ โอ้ย ทำไมล่ะ อย่าเศร้าสิจ๊ะ น้ำตาจะไหล เธอยังมีออยู่นะ <sighs> จอภาพนะครับ หรือว่ามอนิเตอร์นะครับ ก็คือจอที่แสดงการทำงานเหมือนจอโทรศัพท์มือถือนะครับ แสดง เอ่อ อักขระตัวเลข ภาพกราฟิกนะครับ นิยมใช้แค่ สิบสอง นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้แค่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไปนะครับ มีความละเอียดของ
ผมผมใช้ยี่สิบสี่นิ้วอะครับอาจารย์
ยี่สิบสี่ นิ้ว นิยมใช้
สิบสองนิ้วอันหนึ่งแล้วก็สิบสองนิ้วอีกอันหนึ่งครับ
อ๋อ เราเนี่ยนะ เราเนี่ยนะ อ่า แล้วก็จะใช้ระดับของ Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ เพื่อใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ ใกล้แล้วอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ก็คือใช้พิมพ์นั่นแหละง่ายๆ แป้นพิมพ์ก็ใช้พิมพ์มีทั้งหมด เอ่อ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปด คีย์นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปด คีย์ ในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ มีลักษณะเป็นตัวเลขนะครับ หรือว่าตัวหนังสือภาษาไทยภาษาอังกฤษมีหมด หรือว่าใครจะเลือกแค่แป้นพิมพ์แบบภาษาอังกฤษก็มีนะครับ หรือว่าเป็นแบบทั้งไทยและอังกฤษก็มีนะครับ หรือว่าจะแป้นพิมพ์แบบนักสตรีมเล่นเกมก็มีนะครับ โดยมีแป้นพิมพ์โดยเฉพาะนะครับ โดยทั่วไปก็คือจะมีแค่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปด คีย์เท่านั้นนะจ๊ะ เมาส์ นะครับ เมาส์ เมาส์คืออุปกรณ์ควบคุมชี้ตัวบนจอคอมพิวเตอร์ นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการทำงานคอมพิวเตอร์ชิ้นหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันออก เอ่อ ออกมาในรูปแบบของหลากหลายสีสันให้เราเลือก มากมาย มีรุ่น บางรุ่นก็มีไฟ บางรุ่นก็ไฟกระพริบ นะครับ กระพริบเป็นจังหวะเพลงก็มี นะครับ เคยเห็นอยู่แบบไร้สายก็มี นะครับ
แล้วเมาส์มาโครครับอาจารย์
อะไรนะ
เมาส์มาโครอ่ะ
เมาส์มาโครคืออะไรวะ ฮะ คืออะไรจ๊ะ
เมาส์ที่มันมีปุ่มลับอยู่ข้างๆอะครับอาจารย์
เมาส์เกมเหรอ
ใช่
ไม่รู้ว่าอ๋อไม่เคยเล่นเกม
<laughs> มันเป็นแป้นพิมพ์อยู่ที่
อะไรนะ
มันจะมีแป้นพิมพ์อยู่ที่ตัวเมาส์อะครับ
อ๋อ มี มี แล้วก็มีปากกาเมาส์ด้วยใช่ไหม อ่ะ นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์เสริมตัวพ่วงต่างๆนะครับ ตัวพ่วงต่างๆ ก็จะมี power supply มีเมาส์ มีคีย์บอร์ดนะครับ นี่คือแบบขั้นพื้นฐานก็จะมีเคส นะครับ ในส่วนของเครือข่าย นะครับ ก็จะมีพวก เอ่อ Wi-Fi Wireless นะครับ โบเนม แล้วก็การ์ดนะครับ เครือข่ายแม่ข่ายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณ เนาะ แล้วก็แบบเชื่อมโยงก็จะมีลำโพง ไมค์ แล้วก็มี กล้องเว็บแคม นะครับ ก็ประมาณนี้ในอุปกรณ์เสริม นะครับ การประมวลนะครับ ประมวลการทำงานของคอมพิวเตอร์ นะครับ มันจะ input นะครับ รับข้อมูล process แล้วก็ output นะครับ รับข้อมูล ประมวลผล แล้วก็แสดงผล นั่นเองนะครับ ในส่วนของการ ทำงานของคอมพิวเตอร์ จะทำงานกันด้วยกันอยู่ สาม หน่วย คือรับข้อมูล นะครับ แล้วก็ประมวลผลข้อมูล แล้วก็แสดงผลลัพธ์ นะครับ จะรับด้วยกันอยู่ สาม หน่วย นั่นเอง input process output นะครับ input คือการนำเข้านะครับ นำเข้าของเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถผ่านทางอุปกรณ์ เช่นอะไร ก็เช่นแป้นพิมพ์ เครื่องปริ้นเนี่ยอย่างที่ออยกตัวอย่างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นกล้องเว็บแคม เมาส์ ก็คือการนำเข้า การรับการป้อน นะครับ การรับข้อมูล การป้อนข้อมูล การพิมพ์ การสั่งการ นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็คือในการ ของการรับข้อมูลเข้า นะครับ คือการรับข้อมูลเข้า Process คือหน่วยประมวลผลข้อมูล นะครับ เมื่อนำข้อมูล เข้ามาแล้วนะครับ ก็เครื่องก็จะดำเนินการจัด เก็บข้อมูลตามคำสั่งที่ได้รับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จะเก็บไว้ใน ข้อมูล นะครับ หลากหลายเลยนะครับ มีการประมวล ผลอาจจะได้หลากหลาย เช่น นำข้อมูลมาหารวมกันนะครับ นำข้อมูลมาจัดการกลุ่ม นะครับ แบบนี้เลย หรือว่าที่น้อยที่สุดนะครับ ก็จากนั้น ก็ส่งให้เราเก็บ หน่วยความจำหลัก นะครับ แล้วก็ไปแสดงผลต่อไป นะครับ ก็เหมือนการเก็บข้อมูลประมวลผลก่อน เก็บทุกอย่างก่อน เก็บเสร็จโอเคเสร็จก็ไปสั่งให้แสดงผล นั่นเองนะครับ ในส่วนของหน่วยความจำ หน่วยความจำนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ประเภท นะครับ ก็เป็นหน่วยความจำหลัก แล้วก็หน่วยความจำสำรอง นะครับ หน่วยความจำหลัก แล้วก็หน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักก็จะแบ่งด้วยกันอยู่สองชนิด นะครับ หน่วยความจำหลักแบบอ่านได้อย่างเดียว นะครับ แล้วก็หน่วยความจำหลักที่สามารถแก้ไขได้ นะครับ รอมแรมนั่นแหละนะครับ รอมแรมเนาะ แล้วก็มีความจำสำรองก็คืออุปกรณ์ที่เก็บข้อมูลแบบสำรอง เช่น ฮาร์ดดิสก์ แฟลชไดรฟ์ ซี ดี แผ่นดิสก์ เออ ใครยังจำแผ่นดิสก์ได้ไหมนะครับ ก็เก็บ ความจำแบบสำรอง นะครับ ต่อมาก็คือหน่วยความจำที่แสดงผลก็คือ Output ก็คือการนำผลลัพธ์ออกจากในการประมวลผล ในสไลด์ที่แล้วคือการประมวลผล ต่อมาประมวลเสร็จแสดงผลเลย ก็คือในส่วนนี้ก็คือการแสดงผล นะครับ จะให้เราทราบทางอุปกรณ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งข้อมูลที่ แสดงออกมาเนี้ยจะอยู่ในรูปแบบของรายงานภาพ แผนภูมิ ตาราง แบบนี้เป็นต้น นะครับ หรือว่าที่เราโดยทั่วไปเราเรียกว่าจอมอนิเตอร์ นะครับ ก่อนแล้วก็ก่อนที่เราจะสั่งพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้กระดาษที่ กับเครื่องปริ้น นะครับ ก็คือการแสดงผลแหละ นะครับ เราเขียนโปรแกรมไว้ใน Word เขียนกระดาษ เขียนข้อความไว้ใน Word ปุ๊บ ก็ต้องสั่งสั่งพิมพ์ออกมา สั่งปริ้นออกมา ไอ้สั่งปริ้นนี้แหละก็คือการแสดงผลนั่นเอง นะครับ ไอ้ที่เราพิมพ์ใน Word เนี่ย ข้อความที่พิมพ์ใน Word เนี่ยคือการจัดเก็บ จัดเก็บข้อมูล จัดเก็บเสร็จ สั่งปริ้นคือสั่งแสดงผล อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โครงสร้างหลักนะครับ โครงสร้างหลักของคอมพิวเตอร์นะครับ ลักษณะโครงสร้างนะครับ ก็คือหมายถึงอุปกรณ์หรือระบบหนึ่งนะครับ ประกอบด้วยส่วนย่อมๆนะครับ แล้วก็จะเป็นการประมวลผลข้อมูล การจัดเก็บข้อมูล การเคลื่อนย้ายข้อมูล แล้วก็การควบคุมข้อมูล จะแบ่งออกด้วยกันอยู่ สี่ ส่วน โครงสร้างลักษณะของคอมพิวเตอร์ จะแบ่งด้วยกันอยู่ สี่ ส่วน ประมวลผล จัดเก็บ เคลื่อนย้าย ควบคุม นะครับ สี่ ส่วนนี้จำให้ดีนะครับ สี่ ส่วนนี้จำให้ดี อ่ะ อันนี้ก็คือปัจจุบันนะครับ รูปแบบการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ รูปแบบการทำงานของนะครับ ของนี้ก็คือให้เราดูนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีแบบทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยความจำนะครับ ในการออกแบบนั่นเองนะครับ มีลักษณะแบบนี้เนาะ การออกแบบของคอมพิวเตอร์จะมีลักษณะแบบเหมือนเหมือน เอ ไอ นะครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า พี ซี เอ ซี แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ในหน่วยที่หนึ่ง ในบทที่หนึ่งนี้ก็จบแล้วนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งนี้ก็จบแล้ว พักก่อนนะคะ อ่ะ บทที่สอง จะตอบบทที่สองเลยไหม พักก่อนแล้วกัน พักก่อนแล้วกัน เอ่อ ใครยังไม่เช็คชื่อให้อาจารย์บ้าง อย่าลืมเช็คชื่อให้อาจารย์ด้วยนะครับ ตอนนี้เช็คชื่อให้อาจารย์มาแล้วสิบคนนะครับ เช็คชื่อให้อาจารย์มาแล้วสิบคน ใครยังไม่เช็คก็อย่าลืมเช็คให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ